สวัสดีครับนะครับมาถึงลาย เปิดร้อยเอ็ดนะครับ อี พี ที่สองนะครับบรรทัดที่แปดถึงสิบสาม นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรา นะครับมาดูกันบรรทัดที่แปดถึงสิบสามนะครับ ตอนนั้นจบที่บรรทัดที่เจ็ดก็คือเลโดเลโดลา ลูกน้อยครับเลเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดนะครับทีนี้มาบรรทัดที่แปดครับ ซอนมีเลมีซอนลา ทีลาซอนลาทีลา เล ที ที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 โดนะครับ บรรทัดที่เก้านะครับเลนะครับเล นะครับ ลาทิก็คือกดลาควบทีครับลาทิลาทินะครับซอนลาซอนลานะครับมีซอนมีซอน นะครับเลมิ เลมิโดเล โดเล โดนะครับมันเป็นการควบครับในวงเล็บนะครับนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งบรรทัดที่เก้าอ่าบรรทัดที่แปดถึงบรรทัดที่เก้านะครับ ซอนมีเลมีซอนลาทีลาซอนลาทีลาเลที ตี ตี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 โดนะครับ นะครับ เล ลาทีนะลาทีนะฮะ ซอนลาซอนลา ซอนลา นะครับ มีซอน มีซอน ซอนมีซอนมีซอนฮะกดมีแล้วควบด้วยซอนนะครับกดมีแล้วกดตัวซอนกดมีค้างไว้แล้วแล้วก็ลงซอนครับ นะครับนะฮะต่อไปนะครับซอนลานะครับ มีซอนครับ นะครับ เลมีนะครับกดเลค้างไว้นะครับแล้วก็ควบด้วยมี นะครับ โดเล นะครับ ประมาณนี้ นะครับอ่ะมาใหม่นะครับเดี๋ยว ตั้งแต่บรรทัดที่เจ็ดถึงบรรทัดที่เก้าเลยนะครับ เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโด ซอนมีเลมีซอนลา ทีลาซอนลาทีลาเลทีเต เต เตเตเต โดนะครับต่อไปบรรทัดที่สิบเลยครับเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดก็กลับอีกรอบนึงฮะเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโด นะครับบรรทัดที่สิบเอ็ดครับเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลาอีกทีนะครับบรรทัดที่สิบเอ็ดนะครับเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลานะครับเลโดลาลาคือสายกลางครับเลโดลาเลโด มี มีก็คือเลมีฮะ นะครับควบ เลโดมีนะครับเลโดลาเลลานะครับเลลานะครับขึ้นมาลูกลูกใหญ่ครับเลลานะครับ สิบสองครับโดลาซอนซอนเลโดนโดโดลาซอนอ่ะซอนลาคือควบอะ โดลาซอน ซอนเลโดนโดนะครับ โดลาซอนซอนเลโดนโดสิบสามครับมีเลมีโดมีทีมีลาซอนลาโดมีซอนลาอีกทีสิบสามนะครับมีเลมีโดมีทีมีลาซอนลาโดมีซอนลาอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่บรรทัดที่เจ็ดถึงสิบสามนะครับเลยครับ เลโดมี เล ขออภัยนะฮะเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโด ซอนมีเลมีซอนลาทีลาซอนลาทีลาเลเตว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 โดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลาโดลาซอนซอนเลโดนโดมีเลมีโดมีทีมีลาซอนลาโดมีซอนลา นะครับ ประมาณนี้นะครับเวลา